คุยกันก่อนเกมครับดาร์บี้แมตช์ครั้งที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ของเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลวันนี้เราจะมาคุยคู่นี้กันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอล ติดตามได้ที่ช่องนี้ รวมไปถึงกับเครื่องดื่มเกลือแร่นิวทาวเวอร์จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลด้วยนะครับหนึ่งซองผสมเย็นหนึ่งแก้วรับประทานได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงกับบริษัท เอ ไอ Striker บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แบรนด์แรกที่เราเข้ามาคือแบรนด์ Be Quiet ครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคสหรือว่า power supply นะครับ ก็ฝากกันเอาไว้กับ Be Quiet ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ แบรนด์คุณภาพจากประเทศเยอรมนีนะครับ รวมไปถึงกับทางด้านของใครที่อยากจะได้เคสตอนนี้เรามี Pure Base ห้าร้อย ดี เอ็กซ์ จำหน่ายนะครับ ก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียว อยากจะได้ก็ไปลองดูกันที่ เจ ไอ บี ที่ Banana Equip ก็มี Pure Base ห้าร้อย ดี เอ็กซ์ จำหน่ายนะครับ รวมไปถึงใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Be Quiet ก็ เข้ามาทักทายกันที่ Facebook Fanpage ของบริษัท เอ ไอ Striker กันได้เลยนะครับ มา มาคุยกันนะครับ เกม Merseyside Derby Match เอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูล เอเวอร์ตันเองหลังจากที่ชนะฟอเรสต์ได้ในเกมล่าสุดทำให้สถานการณ์ในการหนีตายก็ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งขึ้นมาพอสมควรนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลเองการชนะฟูแล่มในเกมล่าสุดก็ทำให้ทุกอย่างมันก็กลับมามั่นใจขึ้นกับการลุ้นแชมป์ก็เดินหน้า ต้องพยายามต่อไปแต่ว่าบรรยากาศต่างๆก็น่าจะดีขึ้นแต่แต่นะฮะก็ต้องพูดถึงกับเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นกันหน่อยดิโก้โชต้าครับมีปัญหาการบาดเจ็บไปอีกแล้วนะครับล่าสุดคล็อปให้สัมภาษณ์ว่าต้องพักอีกสองสัปดาห์ทำให้ลิเวอร์พูลต้อง ปรับกระบวนในแผนเกมรุกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เชื่อว่าผู้เล่นที่จะลงอาจจะต้องลงไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนที่ของดิโก้โชต้าเนี่ยยังไม่ใช่ดาร์วินนูนเยสนะครับก็คงจะเป็นโคดี้กักโปแหละจะลงไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก่อนแล้วก็ขยับเอาดิอาสจากนักที่เราเล่นทางขวาเนี่ยไปอยู่ทางซ้ายซาร่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงกลางน่าสนใจครับผมเชื่อว่ากราเฟนแบกจะได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ทำประตูได้ในเกมล่าสุดจะเล่นร่วมกับเอนโดแล้วก็แม็คคาลิสเตอร์จะกลับมาเป็นตัวจริงได้ แนวรับก็เทรนต์แบ็คขวาทางซ้ายก็เป็นอดูโรเบอร์สันฟานไดมีโอกาสที่จะได้เล่นคู่กับโกนาเต้บ้างในเกมนี้นะครับประตูก็ใช้อาริซงเบเกอร์ส่วนเอเวอร์ตันเองจุดเด่นของพวกเขาแน่นอนละครับตอนนี้ก็อยู่ที่เกมรับนะครับที่ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ก็ต้องบอกว่ามีสถิติการเล่นเกมรับที่ที่ดีพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน คู่ต่อสู้ทำประตู รวมไปถึงพวกเกี่ยวกับการเสียประตูในการเจอกับ top four ก็ทำได้ดีนะครับเสียประตูเนี่ยเอเวอร์ตันเสียประตูไป สี่สิบแปด ลูกนี่เป็นอันดับสี่ในพรีเมียร์ลีกนะครับในการเสียประตูถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ clean sheet สิบ ครั้งนี่เป็นอันดับสองเลยนะนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่คือทีมท้ายตารางนะครับทีมอย่างเอเวอร์ตันแต่ว่าปัญหาจริงๆพวกเขามันอยู่ที่เกมรุกมากกว่าเสียประตู อย่างที่บอกไปอันดับสี่ ในการเจอกับ top four เนี่ยเอเวอร์ตันเสียไป สิบสอง ประตูนะครับนี่เป็นทีมอันดับที่เจ็ดนะครับที่นับสถิติกันมานะส่วนโอกาสโดนคู่ต่อสู้ยิงต่อเกมเอเวอร์ตันอยู่ที่ สิบสามจุดหก ครั้งนี่ก็อันดับที่เก้านะครับนั่นหมายความว่าโอกาสคู่ต่อสู้เยอะจริงแต่ว่าได้ประตูน้อยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าพิกฟอร์ดก็ก็เป็นประตูมือดีอยู่แล้วนะครับ ก็พูดถึงนะความอันตรายของเอเวอร์ตันนอกจากเกมรับละเกมรุกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของลูก set play นะครับความ ใหญ่ของผู้เล่นในเกมรับไม่ว่าจะเป็นทาคอฟสกี้ไม่ว่าจะเป็น เบรดเวดรวมไปถึงจะเป็นเบโต้หรือแม้กระทั่ง โอนาน่าหรือว่าจะให้คาร์เวิร์ตลูวินตัวนี้ก็อันตรายนะครับเป็นเป็นสิ่งที่เกมรับของลิเวอร์พูลก็จะประมาทลูกกลางอากาศของเอเวอร์ตันไม่ได้ลูก set play อะไรต่างๆแล้วก็ถามว่าในจังหวะ open play จริงๆเอเวอร์ตันก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับถือว่าเป็นทีมที่ ในเกมรุกเนี่ยฝืดอยู่เยอะดังนั้นเกมนี้ ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลเองแหละว่า จะสามารถทำประตูได้ไหมผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันยิงลิเวอร์พูลไม่ได้ในเกมนี้นะครับแต่ประเด็นอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ที่ลิเวอร์พูลยิ่งไม่มีดิโกโชต้าโอเคแหละการที่ให้กักโปไปเล่นเป็นกองหน้าอย่างน้อย กักโปก็ลงมาเชื่อมเกมได้แล้วถ้าเราดูสถิติที่ผ่านมานะครับเราตัดโจต้าที่ดีทุกอย่างทิ้งออกไปกักโปคือคนที่เปลี่ยนโอกาสทอง เป็นประตูได้ดี คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โอกาสทองของกักโปอ่ะเขาเปลี่ยนได้เป็นประตูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ดีเกือบๆเท่าซาร่าซาร่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ที่ดีสุดอย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งคือโชต้าอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ถ้าเทียบกับนูนเยส นูนเยสการเปลี่ยนโอกาสทองเป็นประตูอยู่ที่แค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นโอเคแหละพอเป็นกักโปก็ แล้วเป็นช่วงเวลาที่กักโป เล่นด้วยความมั่นใจด้วยผมก็ยังมองว่าภาพรวมต่างๆเนี่ยกักโปก็ก็น่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ได้ไม่รู้สิเขาอาจจะ ไม่ได้มี ฟอร์มการเล่นในการพลังประตูที่ดีในช่วงหลังแต่ด้วยความที่มีส่วนร่วมกับเกมได้เยอะขึ้นเล่นดีขึ้นในการแสดงออกแต่ละเกมเนี่ยเรื่องของประตูมันอาจจะถึงเวลาที่มาแล้วก็ได้นั้นเกมนี้ผมว่าก็ต้องหวังที่กักโปอาจจะรวมไปถึงซาร่าด้วย เมื่อถึงเวลาจำเป็นแล้วเนี่ยสิ่งที่กองหน้าสิ่งที่ตัวรุกคนสำคัญที่แบกทีมมาตลอดอย่างซาร่าที่อาจจะฟอร์มตกไปในช่วงหลังก็มีโอกาสที่จะกลับมาในเกมนี้อย่างน้อยเย็นใจได้ผมบอกไปว่าเอเวอร์ตันเอง อาจจะไม่ใช่ทีมที่มีเกมรุกที่ดีเท่าไหร่ตรงนี้ก็คงจะกดดันลิเวอร์พูลได้ไม่เยอะอยู่แล้วดังนั้นขอแค่ลูกเดียวก็อาจจะเพียงพอต่อสามคะแนนตอนนี้ไม่ต้องหวังอะไรเยอะแล้วครับลิเวอร์พูล สามคะแนนแต่ละเกมแต่ละเกมไปก็พออาจจะไม่ได้ยิงเยอะอาจจะเทียบกับทีมอย่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลที่เขามีพลังเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแต่ขอแค่ลิเวอร์พูล ผ่านในแต่ละเกมแต่ละเกมด้วยสามคะแนนผมว่าก็ก็น่าพอใจแล้วนะครับเพราะว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลถ้าว่ากันถึงหนักกว่านี้ คือไม่รู้สิหลายๆคนมองว่าการเยือนวิลล่ากับการเยือนเอเวอร์ตัน ฟอร์มวิลล่าจะดีกว่าแต่ว่า passion ที่โดนใส่มาเนี่ยยังไงเอเวอร์ตัน ก็ใส่กับลิเวอร์พูลเต็มกว่าอยู่แล้วถ้าผ่านเกมนี้ไปได้ก็เหมือนตัดเกมยากไปอีกเกมหนึ่งก็จะเหลือเกมยากแค่เกมเดียวคือการไปเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่าที่ก็อาจจะอาจจะยากหน่อยสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่รู้แหละผมมองถึงว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ก็ต้องสามคะแนนซึ่งผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะออกลูกเฉือนแหละอาจจะชักลูกเดียวอย่างเงี้ยก็ก็ก็ปิดเกมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะครับส่วนสถิตินะครับเอเวอร์ตันในการเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเอเวอร์ตันไม่ค่อยชนะอยู่แล้วนะครับเอเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูลแค่เกมเดียวจาก ยี่สิบหก เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเหลือเชื่อเหมือนกันนะแต่ว่า ก็เสมอเยอะนะครับเพราะคู่นี้เสมอกันถึงสิบสามแล้วก็เอเวอร์ตันแพ้ไปแค่สิบสอง คือเสมอเยอะกว่าแพ้ด้วยซ้ำไปสำหรับเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลไม่ชนะอ่ะไปไม่แพ้มาเลยสิบสองเกม ในการมาเยือนเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกับสถิติตรงนี้ครอป อ่าเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้สถิติในการเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ชนะนะครับ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง พาทีมมาเจอดาร์บี้แมตช์สิบแปดเกมชนะสิบเอ็ด ก็มีโอกาสที่จะทำสถิติขึ้นไปแซงหน้าเคนนี่เดลกลิชนะครับกับเปอร์เซ็นต์ชนะ วันนี้ถ้าชนะได้ก็จะทำสถิติขึ้นไปแซงหน้าเคนนี่เดลกลิชเพราะว่าเดลกลิชสถิติชนะในดาร์บี้แมตช์อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า ครอป หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็มีโอกาสที่จะแซงได้ในเกมนี้ก็รอติดตามครับวันนี้ลงสนามแข่งขันดึกหน่อยก็ประมาณตีสองก็ลุ้นกันได้สำหรับแฟนหงแดงลิเวอร์พูลครับ